อุ้ยขอโทษนะที่มาช้า ไม่เป็นไร อุ้ยดูอะไรอยู่อ่ะ หนังใหม่นี่ทำไมดูได้แล้วอ่ะ
ดูหนังใหม่ใช่ ก็เพราะว่าดูในแอป DooD ไง
อุ้ยเราต้องทำยังไงอ่ะกูว่างอ่ะ
งั้นไปรู้จักแอปกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีแอปพลิเคชันดีๆมาแนะนำนะคะ เป็นแอปพลิเคชันดูหนังค่ะ ชื่อแอปว่า DooD มีทั้งหนังเก่า หนังใหม่ แล้วก็หนังชนโรงค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์คนชอบดูหนังทุกรูปแบบเลยค่ะ เข้าสู่ระบบก็ง่ายแสนง่ายมากเลยนะคะ เราจะเข้าผ่าน Apple ID Gmail Facebook หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ได้หมดเลยค่ะ และนี่เป็นเพียงตัวอย่างหนังบางส่วนนะคะ ที่เอามาให้รับชมกันนะคะ ถ้าคิดจะโหลดแอปดีๆแบบนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store และ App Store เลยค่ะ เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถดาวน์โหลดได้ฟรี ภาพยนตร์ที่ฉายภายในแอปล้วนเป็นภาพยนตร์ที่ถูกลิขสิทธิ์ทั้งหมด สามารถดูได้อย่างหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ iPad หรือว่าสมาร์ททีวีเพียงแค่มีแอปพลิเคชัน DooD